เฮียลิงผมแม่งอมตะ <laughs> หมุนอยู่อย่างนั้นอ่ะไอ้เหี้ย เฮียลิง mage หมุนเข้าไปอ่ะ เติมเกมต้องเติมที่ OverTopup สะดวกปลอดภัย มั่นใจไร้ refund เพราะ OverTopup เป็นร้านเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการมานานกว่า ห้า ปี คลิกเลย โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม เติมผ่านเว็บด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะคุยกับแอดมินโดยตรงผ่าน Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้เหมือนกัน มีโปรโมชั่น tft ราคาพิเศษอัปเดตอยู่ตลอด อยากเท่เหมือนพี่ต้องเติมเกมที่ OverTopup นะน้องๆ Combat Bandage เฮ้ย นี่เลยจะได้รู้ว่าไปอะไร โอ๊ย ไอ้เชี่ยเพิ่งเล่นไปเอง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพิ่งเล่นไปเองอยากลองคอมใหม่เนาะ ปึ๊บ mage ไปก็ไป mage ครับ mage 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 โอ้ยอันนึง mage ไม่เล่น อันนี้ไม่เล่น Shapeshifter ไม่เล่น ไม่เล่น จะเล่น mage ขายขายไปก่อน เรามีมีครับ มีครับ foeman เพิ่งตื่นแล้วครับตื่นประมาณเที่ยงครับ ตอนผมเข้าไม่มีคิวแล้วในคอมอ่ะ ผมเข้าไปตอนเที่ยงเที่ยงไปเดี๋ยวบ่ายๆมีแค่ตอนที่สิบสองหน้าแดดเวสรอคิวเล่นยังเป็น set สิบเอ็ดอยู่ โอ้ยโอเคครับ ขอบคุณ ขอบคุณที่ตอบช่วยบอกครับเอามาคือเล่นไม่ได้ถูกไหมครับ เล่นมา ยี่สิบ นาที ยังเล่นไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเลยครับสวัสดีคุณก้องครับ ตาเล่นด้วยได้ไหมครับ เอ่อ พูดเดี๋ยวแบบ คือผม คือเล่นด้วยได้ครับ แต่ว่าถ้าจบเกมผมตายก่อนผมก็กดเลยได้ไหมสวัสดีครับ สวัสดีคุณข้าวครับ mage มันมีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย อุ้ย mage มี splash แล้วมันเก้าได้เลยเหรอ อ๋อต้องมีสอง splash mage ตัวอะไรแบกวะเนี่ย เราอะไร Vanguard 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 มือใหม่หัดเล่นแป๊บนึงนะทุกคน เล่นไม่เป็น mage มีตัวอะไรวะสี่บาทดูแป๊บ นามิเหรอ เอลดริช อ๋อ ถ้ามันกดแล้วมันดูไม่ได้อ่ะ ดูไม่ได้โครโนเมดเอลดริชพอร์ทัลพอร์ทัลอ่ะผมไม่รู้ผมต้องเล่นกับอะไรอ่ะ mana ไอนามีเท่าไหร่อ่ะเยอะเปล่าวะ หยิบก่อนตอนสมัคร ไอ ดี เลยภูมิภาพไหนครับถ้าในทวิตพิมพ์ตกใจ พี บี เลยครับลองพิมพ์ตกใจ พี บี เลยครับเล่นได้ครับยิงเออมายิงยิงนะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมใช้แล้วมันเว้นไปกี่ turn ทุกคนเมื่อกี้ตอนผมเล่นตอนเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งมันมันเว้นไม่กี่ turn เอง gain อะ random minor effect ช่วยอะไรไหมฮึบ โอ้ Charm appear once every three shop อ๋อปรับใหม่แล้วปกติเป็นทุก shop ตอนผมเล่นมันทุก shop ขอดูแป๊บว่า เราต้องเล่นเราต้องเล่นคู่กับอะไรวะ พอทง portal อย่างเงี้ยเหรอ portal หรือ Eldritch อะกาลิโอไม่มันคือเราต้องเล่นคู่กับกาลิโอไว้อย่างแรกแวนการ์ดเพราะว่ากาลิโอเนี่ยเป็นตัว mage แถวหน้าหรือวะคู่กับหมอดเหรอขายหมอดไปแล้วด้วยดิ แล้วมีโอกาสสนุกใช่ไหมความสนุกแล้วแต่คนเลยครับแล้วแต่ความชอบเลยครับไม่มีคอมรวยนี่แปลกไหมครับแปลกครับแปลกใหม่ไม่รู้ในทางที่ดีหรือไม่ดีนะมาจดโอ้ยผมเนี่ยต้องมาจดใครเล่น พี บี แล้วบ้างเนี่ยผมยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ไม่รู้นะครับ เล่นนามิมันรอดไปเนี่ยก็ต้องเล่นนามิถ้าเล่น mage ถูกปะ เฮ้ยผมว่า reroll make sense สุดแล้วเนี่ยเพราะ reroll make sense กว่าวะเรียก Veigar เวกเนี่ยถูกปะใช่ว่าอันนี้ make sense สุดละ spat มาก็เล่นเจ็ด mage slow level เจ็ดว่ะถูกปะผมว่าถ้าเล่นนามิอาจจะไม่จำเป็นต้องเล่นมี spat ก็ได้ไปว่ะเล่น Veigar reroll ดีกว่า ไป โอ้เกมดวงเชยเฮ้ยเกมดวงว่ะน้องฮันนี่แมนซี่ มาดูแป๊บนะครับอาจจะไม่ค่อยพูดอะไรเพราะว่าไม่รู้เรื่องครับหนาแล้วไม่เล่นฮันนี่เนาะเราเล่นเจ็ด mage เล่นต้องสามเนี่ย โอเค แบบเบ็ดนี่ใช้แทนคอมรวยได้ไหมมันทำอะไรได้ผมยังไม่รู้เลยครับผมรู้แค่ว่ามัน stack ไอ้นั่นอะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เล่นอยู่ได้แบบไม่รู้เรื่องเลยเออใช่ครับ อะไรที่มันใหม่ๆก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยแหละครับหมายถึงแบบเรื่องที่มันใหม่ๆพวก skill อย่างเงี้ยผมก็ยังจำไม่ได้เลย รอเข้าเซิร์ฟนะครับตอนผมเข้าไม่ติดคิวเลยอะตอนผมเข้าไม่ไม่ติดคิวเลยอะ Trait Tracker ไปทำ Activate เจ็ด Non Unit Trait โอ้ยนั่นกว่าจะได้อุ้ยอันนี้ดีปะก็ไม่ได้แบบว้าวปะเพราะเพราะบอร์ดเราไม่ไม่ได้สเกลมันเราไม่ได้ เอ พี อะ mage มันไม่ได้ เอ พี มันแค่ได้แค่จำนวน cast กับ skill แรงขึ้นแต่ก็หยิบอยู่ดี augment ใหม่ฮึบ อาคาน่าแบชชั่นมัลติสไตร์ แฟรี่ชูการ์คาร์ฟ ไปรอโลเจ็ดทีเดียวละ ค่อยว่ากัน เวก้ามาเท่าไหร่อ่ะ ยังไม่รู้เลยอ่ะ เวก้า เวก้า ผมอยากรู้เวก้ามาเท่าไหร่อ่ะ ช่างมันค่อยหา ที่เคยเราเขาได้ฟังมา แล้วมีห้องแล้วจะไปเล่นด้วยได้ครับ แต่ว่าถ้าผมเล่น ถ้าเล่นกับผม ถ้าผมแตกผมขอขอกดเลยนะ งงปะ เพราะว่า จะได้จะได้ไม่รอ จะได้มีอะไรดูต่อ รอก็เคยมาเล่นด้วยมาสี่สิบโอเคครับ ขอบคุณครับ สี่ห้า ยี่สิบสามแค่ถึงถึงมานานมาปรับใหม่แต่ว่าไอ้เชี่ย อะไรอ่ะ after the gain ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ใช่ปะอ่า ใส่ได้แค่ตัวนี้ใช่ปะอ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณเฟียสครับ ยี่สิบสี่เดือน สองปีแล้วดิ ขอบคุณเฟียสมากครับสำหรับสองปี ขอบคุณมากครับ ไม่รอไม่รอเสียใจใช่ว่าใช้ได้สองคนโซโฟไม่รู้จริงไหม มันมันมันเหมือนมันเหมือนคาริต้าเซตเซตสี่เปล่าอ่ะ ถ้าเหมือนเซตสี่ก็น่าจะโหดอยู่นะ แบบว่าที่มันปาแล้วมันเก็บ stack แล้วมันก็ดึงอ่ะ เหมือนปะถ้าเหมือนก็น่าน่าต้องมีกุนซูแล้วอะแต่ว่าไม่รู้ต้องกี่คือว่าแบบกี่กุนซู แบบจะเวอร์อุ้ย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 เฮ้ยเมื่อกี้ mage เมื่อกี้ผมเห็น ใช่ป่ะเมื่อกี้ผมข้ามเวกเปล่าวะเฮียผม mark ตัวก่อนไอ้ห่าเฮียผม mark ตัวก่อนไอ้เฮียเมื่อกี้ผมข้ามเวกไอ้ซัสเฮียจำหน้าไม่ได้ ไม่ก็ใช่ป่าวะ ใช่ดิ เกน to shop reload ก็งั้นไปเลยปะ ไปเลย เวกา เวกา ฮึบ มาแล้วมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง ขออนุญาตนะ ไอ้นี่ไม่ได้เลย จำไม่ได้เลย อันนี้สองยังสองแล้ว เอาโซลกาเอาก่อน สองแล้ว เอาออกแป๊บ ว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าวอุ้ยไลฟ์เหมือนเซตนี่เลยว่ะ เหมือนเซตเหมือนเซตเก้าเลยว่ะ มาแล้วเมดเมดเมดอีกตัวหนึ่งเราควรใส่อะไรวะ โครโนต้องเล่นเท่าไหร่ เล่นสองอุ้ยเล่นโคโน่ดิ ถูกปะเล่นโคโน่ปะโอ้แต่ไม่มีอะไรที่มัน fit trade เลยวะโคโน่มัน buff ทีมอะ เอ พี ด้วย โคโน่โคโน่ก็ขามาปะแถวหน้ามันจะพอไหมอะ แถวหลังห้าแถวหน้าสองอะนะ <laughs> แต่โคโน่มันดูดีมากเลยอะมันแบบ มันเหมาะกับ mage มากเลยทีมได้ เอ พี แล้วก็ได้ ได้ buff ทีมอีก ไม่มีโคโน่แถวหน้าเลยเลย รอคิวนานผมไม่รอเลยอ่ะผมเข้าตอนเที่ยงปุ๊บไม่ได้ไม่ได้ติดเลยไม่เอาบัวโชจีนะเพราะว่าได้ทั้งคู่แล้วแหละพอมันปรับไอ้นี้มาสวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายเอา โอ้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 ยไอ้นี่แอบเนียนอยู่ใน mage เหมือนกันนะไอ้เชี่ย ผมนึกว่ามันคือ mage อู้ โอ้ยอะไรอ่ะอ๋อเชื่อมแบบไอ้นี่ได้ เอ พี ใช่ปะโอ้นอร่างั้นเล่น Portal แทนแล้วดิ Portal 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 อุ้ยสองโชจินเลยปะล่ะ เกม Component and Bill แพงไปว่ะอันนึงนะขอโลก่อน ฮะฮะถ้าผมค้ามันคือต้องรอสามช็อปใหม่เหรอ โอ้โหเฮียกว่ากูจะทำแชมเปี้ยนเวลา item gain unstable shape for one round ขออนุญาตสแลมไปเลยสแลมสแลมไปอ่ะโอ้ย Portal มีตัวอะไรบ้างนึงนะ Portal Vanguard มีปะ Portal Vanguard Portal Bastion อ๋อเฮีย Portal ตัวนี้คือนั่นนี่ว่ะ ปับปับ ปับปับ เอ่ออยากเล่น Portal แล้วอะ Portal มันก็ trade sup ใช่ปะ Your team นะ เอ ดี เอ พี Blacksmith สี่ Champion Item Sub อันนี้มันเบสอะมันมี Augment Mage ปะฮึบ ฮึบ อุ้ยอันนี้ก็ดีดิคือผมเล่น mage ล้วนถูกปะอ่าหนึ่งขอเล่นแป๊บผมขอโฟกัสเล่นแป๊บเพราะผมจำไอ้นี่ไม่ได้ Fairy Mage ไม่สองเลย เอาไปก่อน ซื้อไปก่อนคืออะไรอ่านไม่ทันผมเล่น Veigar มันต้องซื้อดิอะไรใช่ไหมฮะ to drop one go on date โอเค ไอเชี่ยมันเล่นไม่ทันนะเว้ยเชี่ยแบบ เล่นไม่ทันอ่ะน้อง ปรับปรับ ปรับปรับ แรงไหมแรงอยู่นะแรงอยู่นะไม่มี item damage สักชิ้นเลยแต่พอมี augment นี้ด้วยกับ spell blade วะโอ้ยผมต้องเล่นทาริกใช่ไหมเนี่ยใช่แหละเล่นทาริก หรือเล่นลิงได้ปะไอ้ใช่ลิงก็เล่นได้ปะวะแบบ เล่นไม่ทันอ่ะ แป๊บนะครับเล่นไม่ทันเลยอ่ะ ผมยังก็ยังไม่เจอนามีใช่ปะ เฮ้ยแล้วเวกเวก้าผมเป็นไรอ่ะ ปับปับ แบบ mage ไม่มี เรามีคลีทำอะไรได้อะ ฮันนี่แมนเซอร์ แบดควีน ผมว่าลิง not bad นะเว้ย ลิง mage อะตัวมันตัวมันไม่มันไม่มี trait ด้วยอะแล้วมันก็สเกลเกาะตันเวท แล้วก็เวทอะถูกปะ มา เอาลิงสองมา หมายเปลี่ยนเลย เฮียโชว์หน่อยดิลิงฮึบ แล้วเราหมุนสองรอบถูกปะมันมัน gain from all source นี่อ่านนะ เหมือน Veigar มัน bug อะเออ หรือมัน bug ใช่ไหม หมุนหน่อยปึ๊บปึ๊บ ได้อยู่นะ แทงแล้วก็มี damage เหมือนกันนะ แต่ประเด็นตัวเนี้ย นามิผมไปไหนวะ <laughs> นามงนามิอะนามงนามิอะเล่นลิงแล้วกันขี้เกียจคิดว่าลิงมันไม่มี trait อะมันมันดูง่ายดีอะ หมายถึงมันมันมันน่าจะฟิตง่ายดีผมไม่รู้ว่าบอร์ดที่เก่งจริงๆของมันคืออะไร For you to your shop refresh อุ้ย Animate shop ไป ไอ้เหี้ยขนาดช้าขนาดกูยังเล่นโลดูไม่ทันเลย ฮึบฮับฮึบ ฮึบฮับ ฮึบ ฮึบ ไอ้ หมดแล้วโอเคโอเคโอเค <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอันเมื่อกี้แม่งไอ้เมื่อกี้แม่งดีเหมือนกันนะเว้ย ดีนะเนี่ยเสียหกบาทแล้วได้กี่โลวะ เสียหกบาทแล้วได้กี่โลวะไม่รู้เหมือนกัน คือตอนนั้นแค่อ่านอ่านไปยังไม่ทันเลยเว้ย แต่ลิงแม่งเก่งว่ะลิง mage ว่ะได้โลสองรอบอ่ะก็ไงก็เหมือนเวกอ่ะ เอาไงมันก็คือเวกเวกตัวที่สองของเราเลยอะถูกปะใช้ skill ได้โลใช้ skill ได้โลอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแบบนั้น โอ้ยใกล้จะสามแล้ว ไม่รู้เหมือนกันครับเพิ่งเล่นเกมที่สองครับไม่รู้เรื่องเลยครับโอ้ดุบว่ะ All four cost ไม่เอาเนาะปึ๊บ โอ้ ไอ้นอร่ามันแรงไหมอ่ะไป เดี๋ยว บี ดี ให้ลิงลั่นปั๊บปั๊บ บี ที กากอยเมดเนาะ ปั๊บปั๊บ <laughs> ลิงแม่งหมุนไม่หยุดเลยว่ะ <laughs> ลิงแม่งหมุนไม่หยุดจริง เฮียโคตรเฟี้ยวท่าน ฮึบ ฮึบ อุ๊ย ขออนุญาต Indicate Indicator อะไร อ๋อไอ้ Trade เอ พี เหรอ โอ้ยได้ ทั้งทีมได้เหมือนกันเหรอ แต่ว่ามันเป็นตัวหลังอะเด็ อ้าวแล้วลืมถอด ไป เดี๋ยววางโซโล่ให้มันนั่นเลยดีกว่า ว้าวว้าว Veigar เนี่ย แต่ตอนเนี้ย Veigar ไอ้ <laughs> ที่เราโฟกัสแต่ตัวอื่นไม่ดู Veigar เลยนะเว้ยแค่สามดาวแล้วแม่งโคตรโหดเลยอ๋อนามิคนเล่นเยอะมากเลยใช่ปะนามิคนเล่นโคตรเยอะเลย ถ้าเหล็กอินชอปเออแป๊บนึงครับแป๊บนึงอ่านแป๊บมีมอร์ไฟด้วยเหรอไอ้ที่ว่า ผมไม่รู้เลยครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องยังไงดีสุดครับ ตอนเนี้ยนะ แต่ก็คิดว่าไม่ ไม่น่าไม่น่าอะไรมากหรอกหมายถึงแบบก็คงก็คงแบบเป็นตัวเวททั่วไปอ่ะพวกโชจินนะอะไรแบบ รีมานานาชอบวกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ให้ผมเดาแผ่นนี้บิวดิฟไหม มีปะวะคิดว่าคิดว่าไม่แล้วกันไม่รู้ครับไม่รู้อะไม่รู้เรื่อง คือผมมาไปอ่านเว็บมามันเป็นเว็บที่ไปอ่านเว็บตอนนี้ผมไปอ่านเว็บมา ผมไม่เห็นอะแต่มันคือ มันให้ดู patch มันให้ดู augment ใหม่ๆอะ ผมไม่รู้ augment เก่าๆอะไรอยู่บ้าง ต้องถ้าอยากดูต้องไปดูที่นี่เลยครับ ที่ Discord หลักอะ Discord Official อะ Discord teamfighttactics ไว้วันหลังมีชามติงฟ้าใช่หรอ แต่เนี่ยเล่นยังไม่ทันเลย แค่ดูตัวละครยังจำหน้าไม่ได้เลย ตัวละครอุบาทมากหมายถึงตัวอะไรหรอ อ๋อไอ้นั่นน่ะเหรอ ไอ้นี่ใช่ไหมอุ้ยผมนอร่าสองว่ะ หมายถึงไอ้ไดอาน่าใช่ไหมผมไม่ไม่รู้เลยว่ามันเก่งไหม โอลาฟเทจัดโดนอุ้ยมาแล้วตัวแรกของฉัน เอ่อ ตัวไหนอ่อนสุด อันนี้ฮิลโอ้อันนี้โง่สุดละไป ไม่ทำ damage เอ้ยทำแต่ damage นอร่าสองฮึบเชี่ยเชียเวลเจ็ดนอร่าสองไฮโลครับ ไฮโลครับน้อง ยังไม่เคยอ่าน skill เลย อ่านไปไม่เข้าใจต้องดูอ่ะ ต้องดู skill หน่อยดิ ฮึบ ฮึบ skill เร็วนอร่า คืออะไรอ่ะ อ๋อปาระเบิดเหรอ ปาระเบิดชิงด้วย บึ้ม เหมือนระเบิดซิกเลย แต่แรงมาก แรงมาก ลิงสองยังแล้ว ขอลิงตัวนึง ขอลิงตัวนึงเฮ้ยลิงสามไอ้เหี้ยลิง mage ใช่ป่าวะ ผมว่าผมว่าเวลาเราเล่น reroll สามคอร์สนี่ลิงแน่ไปทุกบอร์ดแน่เลยวะหมายถึงแบบ คิดไว้อะเพราะลิงตัวมันไม่มี trade อะแต่ว่าผมเล่นเพราะว่าผมมี splash ด้วยนี่วะก็ไม่รู้เหมือนกัน มันคือตัวแถวมันคือตัวแทงที่แบบเล่นเล่นเล่นกับใครก็ได้ปะ น่าเล่นกระบอกนี้ก็ได้ ถึงไม่มี mage อะแต่ mage มี mage แล้วเฟี้ยวดีนะ หมุนสองรอบเชี่ยลิงเอาหน่อย เฮ้ย ขอโลก่อนฮึบ อ่า ปั๊บ Preserver ซื้อเก็บไว้ นี่ผมอยากก้าว mage ว่ะทุกคน เฮียลิงผมแม่งอมตะ <laughs> หมุนอยู่อย่างนั้นอ่ะไอ้เหี้ย เฮียลิง mage หมุนเข้าไปอ่ะถึกนะ ถึกเหมือนกันนะ โล่ไปเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าเป็น mage อะโล่ไปสามพัน เยอะปะวะ ถือว่าเยอะปะโล่ไปสามพัน ไม่น่าเยอะขนาดนั้น แต่ก็ไม่น่าน้อย อันนี้คือ portal ถูกปะผมอยากเล่น chrono มากกว่าว่ะ portal มันมันเรียกอะไรมาบ้างอะหน้าหมอ late game portal นี่แบบดูไร้สาระมากเลยแบบมันมันไม่ได้ buff ทีมอะไรด้วยนี่หมายถึงโล่มันแค่ buff ที่โล่มันแค่ buff ตัวเองถูกปะ แค่เอ้ยโล่แค่ buff ตัวเอง แต่ผมไม่รู้ว่ามันศาสตร์อะไรบ้างเดี๋ยวลองดูลองเล่น เดี๋ยวก็รู้ ว้าวโล่หน่อย โอ้ย dragon ทำได้ได้น้อง แรก splash cone behind target ตีสองเฮกโอเค ไอ้เหี้ยตัวมึงใหญ่เกิน มึงบังทาริกมิดแล้วเนี่ย เหี้ยตัวมึงใหญ่ไปน้อง น้องตัวมันใหญ่ไปบังหมดเลยอะ ไอ้เหี้ยปีกคือบัง บังตัวพวกนี้หมดเลย เดี๋ยวดูมันตีดิ อ๋อ มันพ่นไฟนั่นแหละ โอเค โอ้ย ดูไม่รู้เรื่อง ไฟอะไรวะเนี่ย ดูไม่รู้เรื่อง โอ้ย อย่าดูไม่รู้เรื่องน้อง อ้าวแล้วลืมเปิด item มดแต่โม่ โอ้อาร์แองบ้านะอาร์แองบ้ากว่า จี เอส ถูกปะอาร์แองวะ ร้อยห้าเปอร์ ขอโลให้มันได้ในทุกราวแล้วกัน โอ้ยดีนะอยู่ที่ตัวนี้ ไปเว้ย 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 เอ้ย ขอสังเกต portal แต่ละไฟต้องมานั่งนั่งโฟกัสทีละอย่างนะ ว่าว่าว่าแต่ละอันทำอะไรได้จะได้เข้าใจ ขอโฟกัสก่อน นี่อะไรอ่ะ กูดูไม่ออกอ่ะ เอาปลาระเบิดซิก อ่ะนะมีอะไรอีก มองไม่ออกจริง มองไม่ออกเนาะ จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมเปลี่ยนเป็นเอายอมแล้ว มันปลาอะไรบ้างวะวะ ผมเห็นแค่ผมดูออกแค่ปลาระเบิดซิกเนี่ย ดูไม่รู้เรื่องเลยครับไอ้ย่าขออนุญาตขออนุญาตตอบอะไร พอท่อผมไม่รู้ว่ะเฮียคืออะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าแต่ว่าเมดลิงเฟียวดี